อยากจะพบกับพระอาจารย์ไพรวรรณ์ ทีพารัตน์มื้อนี้พระอาจารย์ไพรวรรณ์ ทีพารัตน์เดินทางมา สำนักสงฆ์หนองอ้อพี่น้องมาเอาบุญกองเขา วัดพระทานขานเฮาพี่น้องญาติโยม เดินทางมา หนองอ้อ เดี๋ยว ค่ำจังหน่อยพระอาจารย์สิเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง ตอนนี้ให้เบิ่งวิวบรรยากาศอยู่ หนองอ้อก่อนพี่น้อง ให้เบิ่งทางหลังกล้องก่อน เป็นห้วยอีพี่น้อง เป็นห้วยอีไหลมาแต่หุ่น ไหลไหลไหลลงไปดอนสะพานที่ไปบ้านพระอาจารย์นั่นแหละ เป็นป่า เป็นห้วยอี บรรยากาศ ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศหนองอ้อ ตัวนี้เป็นหนองอ้อนี่เป็นหยังจังว่า ตั้งชื่อว่าหนองอ้อพระอาจารย์บ่ทันได้เข้าไปถ่าย ในงานให้พี่น้องเบิ่งเดี๋ยวออกมา เก็บภาพบรรยากาศอยู่นี่ให้พี่น้องเบิ่งก่อน ลิงมีลิงในพี่น้องอยู่นี่มีลิงมีแบะเดี๋ยวสิให้เบิ่ง กับบรรยากาศ หนองอ้อลิงอยู่ทางพูนเดี๋ยวสิให้พาไปเบิ่งลิง มันมากวนเฮาอยู่ ตัวนี้ตัวนี้เป็นหนองอ้อเห็นไหม เป็นหนองเป็นหนองสระ ไปฝุ่นก็เป็นห้วยอี ตัวนี้ เส้นห้วยอีตัวนี้พี่น้องเส้นห้วยอีตัวนี้ไหล ไหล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 ลงไป ไหลลงไปพูนได้บ้านลงไปฝุ่นมันเป็นห่องลงไปหาห้วยอีใหญ่ ตัวนี้เป็นหนองแต่เดิมมาเลยเป็นหนองอ้อนี่เป็น ตัวนี้ก็เป็นกุฏิ ไอ้พระทานขานเฮาแต่ก่อนเพิ่นเป็นเจ้าคณะตำบลดงเย็น เดี๋ยวนี้เพิ่นเป็นที่ปรึกษาพี่น้องเพิ่นเป็นที่ปรึกษา อืม ตอนนี้เพิ่นเป็นที่ปรึกษาอยู่ทาง เพิ่นพี่น้องอาจจะได้ยินอยู่ดอกเสียง
ของประดิษฐ์
อันนั้นเพิ่น
ของประดิษฐ์เนาะ
เพิ่นนั่นมีหมอลำ บุญล้อมพี่น้องมื้อแลง
ทีมงานครับเที่ยวกำลังติดตั้งกองเสียงตั้ง
เดี๋ยวพระอาจารย์สิ ถ่ายบรรยากาศ ให้เบิ่ง
ทั้งไฟ
ตอนนี้เบิ่ง
โค้ง
บรรยากาศทางนี้ก่อน
ทีมงานจากโคกสวรรค์ของเอาเนาะ
ให้พูดเพิ่น ในช่วงตัวนี้ช่วงที่พระอาจารย์
กับรา
เก็บภาพให้พี่น้องเบิ่งเอา ยก
โลกให้หายเหงา
ดอนเก็บครัวเก็บอันของเพิ่น
เมืองใดไม่มี
ทาง
อาหารเมืองนั้นไม่นาน
มื้อแลงมีก็มีสิมีการจุดพลุนำบ่
ดาราเมืองนั้น
จังเห็นพลุมาตั้ง
เมืองใดไม่มี
พญานาคเพิ่นกำลังปั้นพญานาค
เลิศเมืองนั้นย่อมเกิดขัดสน เมืองใดไร้จิตโสภณเมืองนั้นไม่พ้นเสื่อมทราม
ช่วงนี้เพิ่นกำลังปั้นพญานาค เดี๋ยวให้เบิ่งพญานาคช่วงสมโภชว่าทันได้แล้ว
เมืองใดไม่มีกวีแก้วเมืองนั้นไม่แพ้คนหยาบ
เร็วเนาะเฮ็ดคราวเดียวเพิ่นเฮ็ดคราวเดียวนึงเลย
เมืองใดไร้นารีงามเมืองนั้นหมดความภูมิใจ
เพิ่นเฮ็ดแป๊บเดียว ช่วงมาสมโภชตัวนี้เลยพี่น้อง
เมืองใดไม่มีพาณิชย์เลิศเนาะไม่มีดนตรีเลิศเมืองนั้นไม่เพิดพิสมัยเมืองใดไร้ธรรมอำไพเมืองนั้นบรรลัยแน่นอนเป็นว่าเนาะ
พญานาค โอ้เร็วเนาะคราวเดียว ปั้นคราวเดียวนึง
พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว
ตัวเก็ดตัวหยัง
ทรงพระราชนิพนธ์ไว้ เป็นเครื่อง
เร็วเนาะ
คติสอนใจ
คราวเดียวเร็วขนาดเนาะ
พระสงฆ์นิกรทั่วเมืองไทยเฮาในรัชกาลที่หกเนาะ
โอ้ เหลือแต่สิ
ประพาสกรไว้พระราชนิพนธ์ไว้เป็น
ใส่เกตบ่บ่ เหลือใส่เกต
เครื่อง เตือนใจ้
โอ จักมือเฮ็ดอ้อมแล้ว
ทุกทุกคนในเมืองไทยเฮา เจ็ดวันว่างซ้อมดนตรี
บ่
ห้าวันอัครานี้นุ่งช้าสามวันจากนาลีเป็นอื่น
เฮ็ดโค้งสามมือ โอ้มันก็
วันหนึ่งเห็นนางหน้าอับเศร้าหมองสี
มันสิมาซ่า สิมาซ่าตัวติดเกตบ่ฮะ
ว่าเด้เนาะเพราะฉะนั้นดนตรีก็ต้องมันซ้อมมันฝึกเนาะ
บ่ ติดเกตนี่ซ่าไอ้เนาะ สิมาซ่าตัวติดเกตเนาะ
นักเรียนนักศึกษาก็ต้องมันอ่านมันขยันท่องบนเนาะ
นี่พญานาคเดี๋ยวจะให้ไปเบิ่งทางหน้าพี่น้อง เดี๋ยวพระอาจารย์ที่พาพี่น้องไป
อย่า การเรียนวิ่งขุดสามีวิชาเหมือนมีทรัพย์อยู่ทับแสนเพื่อเนาะโอ้ยอายะแต่สมัย
ส้มทางหน้า ทางหน้าพญานาค สร้างเพิ่น
เป็นเด็กน้อยคืออายุห้าสิบปีขึ้นหลังไม่น้อย
กำลังเฮ็ด พญานาคเพิ่นทางหน้าเพิ่นสิแล้วล่ะแป๊บเดียวสิแล้วล่ะ
มีทรัพย์อยู่ทับแสน
โอ้ช่างวะนี่ ฮะ บุญกองเข่าเพิ่นพี่น้องมื้อแลงบุญกองเข่าพระทาน บรรยากาศช่วงนี้ประมาณห้าโมงก็สิฮอดห้าโมง มีหมอลำ
ได้ดี
เออทางหน้าพญานาคเพิ่น
ความรู้รู้กระจ่างแต่อย่างเดียว
ข้าวเดียวเลยเพิ่นเฮ็ดแป๊บเดียว ยังบ่ทันได้แล้วพี่น้องพึ่งโอบ
คนถึงคนจนคง
พึ่งโอบ
ดีว่า
หาหมอลำผมหอม
รู้จริงอย่าง
หมอลำ หมอลำพญาสิงห์ผมหอม
อีสานนะว่าคิดให้พุทธให้ถึง
มันกำลังอันนั้นข้าวแรงจังหน่อยพุ่นล่ะ
ถึงว่าเนาะ
มาบ่ใหญ่เด้นี่เอาพี่ย่อมๆนะพี่น้อง โอ้ยบุญบ้านโพนสว่างปีนี้บ่มีหมอลำพี่น้องหัวหน้าอำเภอเขาบ่ให้ลง
โบราณบอกว่า
ก็เลยประธานเขาลงก่อนมันก็เลยได้ บ่ได้ม่วนแล้วบ่ได้เบิ่งแล้วปีนี้
ตายก็ตาย
ไล่นินวะเอ้อนินไปไล่ลิงวะลืม อะไรลิงลิงเด้อ
ตายก็ตาย
พญานาค งาม พญานาค พอกันอีกยามตอนแรงๆบัด นี่กองเขาเพิ่น บรรยากาศตอนแรงกำลังติดไฟ หมอลำเพิ่นกำลังไอ้นั่น เวทีหมอลำเพิ่น เดี๋ยวมื้อแรงจังสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง บรรยากาศยามตอนแรงๆนี่นะ มื้อนี้บุญพระท่านเขาเปลือก สำนักสงฆ์หนองอ้อของ อดีต อดีต ตำบลดงเย็นแล้วก็เพิ่นเป็นที่ปรึกษา ตำบลดงเย็นพี่น้อง เดี๋ยวมื้อแรงจังพระอาจารย์สิเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องญาติโยมเบิ่งอีกเทื่อนึง ให้เบิ่งหมอลำ มื้อแรงมีหมอลำหมอลำไอ้ หมอลำม่วนเด้มื้อแรง อันผู้ใดมักว่า หมอลำกอนซิ่งนี่ใครอยากเบิ่งมาเบิ่งว่าหมอลำกอนซิ่งมื้อแรงให้บรรยากาศ กองเขาเพิ่น หน้าเพิ่นฮะ อ๋อนินเอาให้แล้วเด้
ฮะ
นินบ่ได้ให้วะ
บ่ได้ผมบ่เอาเล่นน้ำนิน
เอาคอยบอกเรา
บ่บ่เอาเล่นน้ำนิน
บ่แม่น
บ่บ่ได้เอาเล่นครับเจ้าโทรไปถามเด้อ
เออ
เพิ่นเอาให้อยู่ผมบ่เอา
นินเอาบ่นินเอาให้เพิ่นเด้อวะ
บ่บ่เอา
โอ้ย
บ่เอา
แม่นดอก
ไม่เจ้าโทรถามเด้อ ถ่ายวิดีโอไว้ถ่ายวิดีโอบ่ได้เอาน้ำนิน
ถ่ายไว้อยู่นี่
เออถ่ายวิดีโอ
เดี๋ยวจะให้เราเบิ่ง
เออบ่ได้เอาน้ำนินหันนินบัดตัวน่ะ
บอกเราให้เราบ่ได้ให้ว่าซั่น
บ่เลี้ยวผมเพิ่นก็ใครอยู่ เดินไปใครยังบนทุ่มเกาดอกแมลง
โอ้ย โอ้ อัดคลิปอยู่ก็ได้ โอ้ย บรรยากาศ ตอนแรงๆเย็นๆนี่โอ้ยบรรยากาศงามเลยพี่น้องญาติโยม อ่าเดี๋ยวมื้อแลงเดี๋ยวพระอาจารย์ยังสิเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งอีกเทื่อนึง ตอนนี้ จังน้อยค่ำจังน้อยพุ่นละอีกจังน้อยก็สิขึ้นไปสวดมนต์รอพ่อแม่ครูบาอาจารย์รอประธานพุ่นอยู่ บรรยากาศอีกทีหนึ่งกลับมาอีก สำนักสงฆ์หนองอ้ออีกทีหนึ่ง เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งอีกทีหนึ่งเดี๋ยวจังน้อยจังพ้อกันอีกทีหนึ่งพี่น้องญาติโยม กาศ
ปัจจัย
งานประธานข้าวเปลือก
จาก
ประธานเฮา สำนักสงฆ์หนองอ้อ
ประวัติ ที่เกี่ยวข้องกับอัครสาวก
ญาติโยมเพิ่นตอนนี้กำลังสิ
ของพระพุทธเจ้าเป็นเอตทัคคะ
ทำพิธี เจริญพุทธมนต์
ที่พระพุทธเจ้าท่านทรงยกย่อง
งานข้าวเปลือกเพิ่น ญาติโยมก็หลายอยู่เด้
ด้วยอานิสงส์
ญาติโยมเพิ่นก็หลาย
ของการที่เพิ่นเฮ็ดบุญ
พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่น
สั่งสมบารมีมา เป็นอย่างเฮ็ดอย่างมาจะได้เป็นเอตทัคคะ
บรรยากาศ
ก็คือผู้ที่พระพุทธเจ้าเพิ่นยกย่องให้เป็นเลิศในทางนั้นๆนะ มาเป็นเหตุ แห่ง การเอาบุญประทายเขา เพิ่นก็ว่าไว้เป็นพญาเนาะเดือนหนึ่ง อ่า ต่อไป ขอเชิญกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกัน
พอดีสวดมนต์แล้ว พี่น้อง เก็บภาพก่อน พอดีสวดมนต์แล้วแรงแล้วแล้วออกมา ออกมาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง ยังบ่ทันได้รับหรอกพี่น้อง ต้องเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อย เดี๋ยวจะ เอาเก็บภาพให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อย
ขอเอาพุทโธ ส่องธรรมน้อมนำก้าวไป บารมีของท่าน ลูกนั้นระลึกในใจ เปรียบดังเหมือนกับร่มไทร แต่กิ่งขยายปกป้องพนา ให้ลูกปลอดภัยเถิดนา ขอความเมตตา ลูกมาพึ่ง คุณ ขอบคุณเสียงปรบมือเด้อนะครับขอบคุณทุกผู้ทุกคนกันแล้วกันเนาะอันนี้เป็นร่องเสียงซื่อๆที่ อย่างนะครับชื่อเพลงว่าบารมีหลวงปู่ขาน เป็นการประพันธ์ของอาจารย์คำสอนเหมือนเรานะครับคนบ้านดงเย็นเฮาแต่งให้เนาะ
ก็ได้มีการ สมโภช วิหารพระปางนักปกนะครับที่ผ่านมาก็เห็นพี่น้องมากมายที่เดินทางมาร่วมบุญกุศลวันนี้นะครับรู้สึกปลื้มปิติใจเป็นอย่างยิ่ง นะครับก็ขออนุญาตแนะนำบุค บุคคลผู้นำของเราที่ให้เกียรติมาร่วม ดูแลลูกหลานของเราครับ อันดับแรกก็คือท่านผู้ใหญ่ธนชัยดีดงปันผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งของเราครับบ้านดงเย็น เป็นผู้มีคุณูปการมากมายนะครับในการ เป็นผู้นำของชุมชนและหมู่บ้านของเรานะครับก็ถือว่าท่านเป็นผู้บุกเบิกนะครับให้ทั้งบูทั้งบุญในที่นี้ก็คือหมายความว่าเป็นผู้มีคุณวุฒินะครับมากมาย นะครับแล้วก็คุณูปการที่ท่านได้สร้างไว้มากมายนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นผู้มีอุปการะคุณอย่างยิ่งนะครับอีกท่านหนึ่งท่าน ผู้ใหญ่ต่อลาบดีดงพันธ์บ้านนาทองของเราก็ร่วมเป็นเจ้าภาพร่วมกันครับหมู่สิบสองของเรานะครับ งานไหนก็ไปด้วยกันตลอดนะครับเพื่อที่จะมาร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันท่านต่อมาคือท่านผู้ใหญ่จงกล คนเพียรนะครับบ้านคำบงหมู่เก้าของเรานะครับก็ ให้ความเมตตากรุณามาทุกทุกงานนะครับท่านต่อมาคือท่านผู้ใหญ่สนั่นบุญโสมครับหมู่ที่สองหนองแคนนะครับ ก็ไปงานไหนก็ไปด้วยกัน ท่านถัดไปก็คือท่านผู้ใหญ่ ทองใสสีพิมพ์บ้านโนนสวรรค์ของเรานะครับ ต่อไปท่านผู้ใหญ่หนึ่งเดียวของเราผู้ช่วยนะครับจิรายุ <laughs> จากที่เป็นผู้ใหญ่เนาะต่อไปเนาะผู้ซอยแป้งของข้าวข้าวบวงครับ เออแล้วก็ท่านสมหวังนะครับรองสมหวังดีดงพันธ์นะครับเพิ่งเดินทางขึ้นมาถึงพอดีครับวันนี้ ก่อนอื่นก็ขอเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่ธนชัยได้กล่าว ทักทายพี่น้องเพื่อได้กล่าวเปิดงานนะครับและก็จะให้ท่านสมหวังอ๋อครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญให้ท่านผู้ใหญ่ได้กล่าว ต้อนรับพี่น้องก่อนเนาะเรียนเชิญครับผม
ครับก็ขอกราบนมัสการท่านพระครูสุทธิสิริคุณที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลดงเย็นพร้อมพระเถรานุเถระทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูงครับขอสวัสดีพี่น้องบ้าน ดงเย็นและนาทองและก็เฒ่าแก่ทุกท่านนะครับที่มาร่วม งานบุญ ประจำปีนะครับบุญประทายข้าวเปลือกที่ท่า ที่พักสงฆ์ท่าวังน้ำบ่อปลอน้องอ้อของเรานะครับก็ทุกปีเนาะก็ได้แรงศรัทธาจากพี่น้องนะครับ ปีนี้ก็พิเศษขึ้นมานะครับ ที่พิเศษก็คือมีทาง ทีมงานสมเจริญเนาะสมเจริญหรือว่าคุณนวลปลังบุญรักยุทธการ สมเจริญพร้อมครอบครัวนะครับทีมงานนะครับได้จัดหมอลำนะครับให้ พ่อแม่พี่น้องนะครับดงเย็นและนาทองและชาวตำบลดงเย็นของเราทุกท่านนะครับได้สนุกสนานเนาะรอบแรกที่ผ่านไปรอบนี้ อีกรอบหนึ่งขอเสียงปรบมือสวดๆให้คุณนวลปรางบุญรักของทีมงานสมเจริญเนาะก็พี่น้องดงเย็นเราด้วยนะครับที่มีการร่วมไม้ร่วมมือกันเนาะก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ให้พวกเรา ม้วนแบบ ย้อนยุคเด้อเอาภาษาบ้านเฮาเนาะเออเอาแบบเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า <laughs> ก็ขอบคุณทีมงานนะ ที่ บุญล้อมพี่คุณศรี
ได้เข้ามาเก็บไว้โอ้ยสุขใจกว่าได้อย่างอื่นแม่นอึดเงินก็อยู่ได้พอมีเข้าได้อยู่กิน จากสุรินทร์อีสานไปลอน้ำโขงขึ้นไป ฮอดธานี แถวภูเรือด่านสายทางพุ่นเป็นฝ่ายเหนือ เว้าพื้นความเอื้อเฟื้อเหลือเสือคนอีสาน การทำบุญสุนทานสุนทาน ภาคอีสานโน
อันนี้พาพี่น้องญาติโยมมาฟังหมอลำแล้วมัน
เป็นเยี่ยม ความเจียมโตมโนมันศีลธรรมทั้งจารีต
หมอลำบุญล้อมหมอลำพนาทางมุกดาหารเนี่ย
หีดสิบสองคลองสิบสี่ประเพณี ยึดมัน
ลำพนาซิ่ง
พากันได้ดอกเสือถือ
ลำพนาซิ่ง หาเบิ่ง
เท่ากาลักสู่มือถือสืบต่อกันมา
หมอลำเก่า หมอลำบุญล้อมพี่น้อง
ลูกหลานพากันทำเฮ็ดนำน้ำมือเลื่อย
มาบุญประท่านเขาเปลือก สำนักสงฆ์หนองอ้อพี่น้องญาติโยม
การฝึกฝนจนดีขึ้นฟื้นฟูทำจนลำคา เห็นประจักษ์ด้วยสายตา อีสานมา โห ดบันอละมันเจ้าดังเก่าลัง ย้อนยุคไปตั้งแต่ครั้งเมืองอุบลกระดูกผู้ใดโนทางสิ้น จากดินมาเป็นฟ้าเพิ่นเกิดมา แล้วสูงส่ง หลวงปู่ชอบยอดทุดงชั้นเยี่ยมเตรียมรู้สู่สุอัน หลวงปู่ลีจิตแก่กาหลวงปู่กงมาเพิ่นกะเก่งมีญาณและรอบรู้ความรู้ดอกเพิ่นไว้ หลวงปู่ตื้อนี่ก็ได้อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ หลวงปู่อ่อนเพิ่นมีญาณเพิ่นแตกฉานในคำนั้น กา วันหนึ่งทั้งคู่เช้าตรู่ไม่ช้าพ่อกาแม่กาออกหา
ล้อม
แดนดงแนวป่ามากมายทดาเพลิดเพลินป่าเป็นเวลานานเกิดฟ้าเกิดฝนมาอลมานจนกลับถิ่นฐานรังตนไม่ได้
เอาพาพี่น้องเอาเบิ่งหมอลำมาเนี่ยญาติโยม
หลบฟ้าหลบฝน
หมอลำย้อนยุคจังหน่อยเป็นหมอลำคำไป
โอ้ โอ้
บุญล้อมบุญล้อมชาว จังหวัดมุกดาหาร หาเบิ่งยากโยมพี่น้องช่วงนี้หมอลำรุ่นเก่า ยุคเก่า ญาติโยมก็หลายเยอะ
หลบฟ้าหลบฝนอยู่ป่าค้างคืนรุ่งเช้า
ใจผู้เฒ่าแล้ว
บินกลับทันใด
เอามัก
แต่ไม่พบรังหวาดหวั่นดวงใจ
เอาแบบนี้ละ จังมวนนะ
รังเกิดหายไป
ลำซิ่งน้ำพี่น้อง
รำไรโศ
ลำซิ่งพญา
กา ร้องรำคร่ำครวญปั่นป่วนในจิตตามหาสุดฤทธิ์
อาจารย์ไอ้พาพี่น้อง
ไม่พบเลยนะ กระอักกระอ่วนปั่นป่วนอุรา
เบิ่งบรรยากาศ
จนมรณามวยมอนลงไป ด้วยอานิสงส์แม่ใหญ่แม่กาได้ กระทำมามากมายเอาไว้ บุญญาเกิดมาในไข่ บุญหนักสักใหญ่ถึงห้าพระองค์แม่กาได้เกิดกำเนิดอีกคราเป็นพระพัตติกามหาพรหมวงศ์เป็นเพราะบุญญาได้อานิสงส์จึงนำพาส่งสู่สวงสวรรค์ ไปที่สามแม่เต่ามาเห็น จึงนำไปเป็นลูกด้วยกุศล ไข่ใบที่สี่ตามที่ลูกต้องการหนุ่มทั้งห้าคนต่างออกเดินป่าบำเพ็ญภาวนาในป่าดงดานบังเอิญทั้งห้า
หมอลำเลยมาเนี่ยว่าพี่น้องญาติโยมมาเบิ่งหมอลำ หมอลำย้อนยุค
คนได้พบผ่านเพราะผลบุญทานได้ถามไถ่กัน
ลำซิ่งพญา จังหวัดมุกดาหาร
จึงได้ทราบว่าเป็นลูกแม่กาท้องเดียวกันมา ตั้งแต่ในครรภ์ ต่าง อธิษฐานอยากพบแม่นั้นแม่กาเพื่อพันนิมิตกายาให้ลูกได้เห็นผู้ที่เป็นแม่พระคุณมากแท้ กำเนิดมา ก่อนจากกันไปกราบเท้ามารดาต่างรู้คุณค่ามารดามากมาย แม่กาใช้ผ้าเออ เออ แม่กาใช้ผ้าพันสามแฉกเป็นเกลียวเวลาลูกเหลียวเป็นตีนกาไว้ลูกนำใส่พางประทีปเพื่อให้จะได้จุดใต้ลำลึกคุณมารดาแม่กากลับคืนไปสู่สวรรค์ส่วนลูกเหล่านั้นบำเพ็ญเพียรบูชาหลายชาติหลายภพผ่านกาลเวลาสุดท้ายจนมาถึงภัทรกัปเป็นพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์คำสอนสูงส่งพาสู่สวรรค์ องค์ที่หนึ่งพระกกุสันโธนั้นองค์ที่สองรู้กันพระโกนาคมโน องค์ที่สามนามพระกัสสปะองค์ที่สี่พุทธะคือพระโคตโม องค์ที่ห้าคือพระศรีอริย เมตไตรโย อีกสองพันสี่ร้อยกว่าปี นานอาคม จึงจะเข้ามาเท ขอให้คนอยู่ที่นี่จงมีสุขภาพพุทธศาสนาขอบารมีครูบาอาจารย์ขอให้ทุกท่านจงร่ำรวย ร่ำรวย ให้แม่ยิ่งสวยคือนางวิสาขา อายุได้ร้อยเศร้าปีบ่เจ็บบ่ป่วย เกิดชาติใดก็มีแต่รวยแต่รวย เบิดอายุไปก็ล่นไปคือใบไม้ ส่วนฝ่ายผู้ชายสุภาพบุรุษก็ให้เจ้าได้คือท้าวอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ได้เมียดี เฮ็ดหยังกะหังกะมีสร้างวัดว่าอารามกะให้เอาเงินปูไปคือท้าวอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเด้ออายเด้อ มาปูไว้ในพื้นแผ่นดินเมืองสยามฝากไว้ในพระพุทธศาสนาจังแม่นงามเหลือหลายเกิดชาติใดชาติใดก็ให้รวยขึ้นรอขึ้นเจริญรุ่งเรืองรุ่งเรืองขึ้นอย่ามีตกอย่ามีต่ำเด้อพี่น้องเด้อเอามาทำบุญมือนี้ เอาบัดนี้ฟังอีกทำนองหนึ่งบาทนี่ว่าอัน วันที่เลอเขาวัดน้องอ้อหลวงปู่ขานนะบอกว่าจนได้เบรกไว้ <laughs> ยันบ่มีค่าน้ำมันรถเธอ <laughs> เธอนาก็เด้อพี่น้องเด้อคันอยากสนับสนุนลูกหลาน ก็ให้ติดต่อนำอันแม่บุญหลอมได้